หลังจากที่ถูกวิจารณ์สนั่นค่ะถึงพฤติกรรมของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรนะคะกรณีที่ฝนตกหนักแต่ว่ายังยืนกรานให้นักเรียน3คนเนี่ยออกไปเชิญธงชาติจนเด็กเปียกปอนชุ่มไปทั้งตัวค่ะไม่ฟังแม้ว่าครูเนี่ยจะแย้งแล้วซ้ำครูคนดังกล่าวที่เตือนเนี่ยยังโดนตวาดแรงใส่อีกด้วยค่ะจนสุดท้ายนะคะคุณครูค่ะก็ไม่ไหวค่ะได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอนะคะขอความเป็นธรรมให้กับเด็กๆเพราะลำพังค่ะเธอบอกว่าเธอเป็นแค่ครูเนี่ยไม่มีอำนาจมากพอที่จะทำอะไรได้ค่ะขนาดห้ามปรามแล้วเนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่เลยทำให้รู้สึกเจ็บปวดที่ปกป้องเด็กนักเรียนไม่ได้จึงต้องใช้วิธีนี้ค่ะ หลังจากที่คลิปได้กลายเป็นไวรัลนะคะเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายค่ะต่อมาทางด้านของผอ.โรงเรียนดังกล่าวนะคะที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรค่ะได้โพสต์ชี้แจงนะคะผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมกับแนบภาพประกอบนะคะเป็นภาพที่บ้านผู้ปกครองของนักเรียนทั้ง3คนค่ะโดยได้นำกระเช้า3กระเช้าและซองสีขาวไปมอบให้กับผู้ปกครองทั้ง3ครอบครัวโดยได้ระบุข้อความด้วยนะคะว่าจากคลิปเหตุการณ์ที่ดิฉันได้ให้นักเรียนชั้นประถม3คนเชิญธงขณะที่ฝนตกได้กลายเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้วันนี้ดิฉันได้เข้าพบผู้ปกครองของนักเรียนทั้ง3และกล่าวขอโทษอย่างจริงใจ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นเป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรกดิฉันอยากจะให้ทุกอย่างออกมาเรียบร้อยจึงตัดสินใจให้นักเรียนออกไปเชิญธงแม้จะมีพานลงกางร่มให้นักเรียน3คันและนักเรียนก็อยู่ในสายตาผอ.ตลอดแต่นั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากๆดิฉันเสียใจและขอน้อมรับผิดทุกประการสุดท้ายนี้ต้องขอโทษทางเด็กนักเรียนผู้ปกครองและขอโทษคณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านอีกครั้งที่ทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียงขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะขณะที่ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมค่ะในวันนี้นะคะ19 พฤษภาคมกลุ่มผู้ปกครองของนักเรียนกว่า100คนค่ะเดินทางนะคะไปรวมตัวกันที่อาคารอเนกประสงค์ภายในโรงเรียนค่ะซึ่งจัดเอาไว้สำหรับเป็นห้องประชุมนะคะเพื่อประท้วงและเรียกร้องให้ทางสำนักงานเขตค่ะพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1นะคะซึ่งทางด้านของดร.ศักดิ์สิทธิ์แร่ทองค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะคะได้เดินทางไปรับฟังข้อเสนอข้อเรียกร้องของผู้ปกครองนะคะโดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนได้ร่วมประชุมรับฟังด้วยค่ะผู้ปกครองนะคะได้แสดงความคิดเห็นในปัญหารอบด้านภายในโรงเรียนจากการบริหารภายใต้ผอ.โรงเรียนคนดังกล่าวนี้ซึ่งมาบริหารได้เพียง1เทอมของการศึกษาผู้ปกครองเนี่ยก็ได้แจกแจงนะคะว่านอกเหนือจากกรณีที่ผอ.ได้ให้นักเรียนระดับชั้นป.6 เนี่ยออกไปเชิญธงชาติท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจนครูผู้น้อยภายในโรงเรียนพยายามทักท้วงเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอันตรายหากเกิดฟ้าผ่าและฝนก็อาจจะทำให้เด็กนักเรียนไม่สบายได้แต่ว่าไม่เป็นผลผอ.โรงเรียนยังยืนกรานต้องออกไปเชิญธงชาติเพราะเกรงจะถูกผอ.เขตตำหนิ จนกลายเป็นกระแสข่าวทางผอ.โรงเรียนยังมีพฤติกรรมชอบกดดันบุคลากรชั้นผู้น้อยให้ดำเนินการตามคำสั่งโดยเน้นความถูกใจมากกว่าความถูกต้องผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยก็ยังช่วยกันเปิดเผยต่อผอ.เขตอีกว่ามีการดูถูกผู้ปกครองของนักเรียนไม่ให้เกียรติซ้ำยังชวนทะเลาะกับผู้ปกครองอีกด้วยจนผู้ปกครองเนี่ยสุดจะทนกับพฤติกรรมที่ก้าวร้าวจึงได้ต่อว่าด่าทอกลับไปจนเกือบจะเป็นเรื่องเป็นราวกันมาแล้วซึ่งทุกคนยืนกรานว่าหากผอ.เขตไม่ย้ายผอ.โรงเรียนออกไปทางผู้ปกครองก็จะขอย้ายลูกหลานของตัวเองเนี่ยออกไปอยู่ที่โรงเรียนอื่นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทางผอ.โรงเรียนคนนี้อยู่ได้มีผู้ปกครองย้ายลูกหลานออกไปแล้วเป็น10คนแล้วก็จะย้ายออกไปอีกแน่หากยังดื้อดึงอยู่ต่อทั้งนี้ผู้ปกครองขอความเป็นธรรมให้กับคุณครูที่ถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์ไปนั้นเพราะว่าต้องการจะปกป้องเด็กของครูไม่ให้เกิดอันตรายซึ่งถือได้ว่าเป็นครูที่น่ายกย่องเป็นอย่างมากดังนั้นผอ.เขตเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องนี้ด้วยเพราะหวั่นว่าจะถูกกลั่นแกล้งจากผู้บริหารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมทางด้านของดร.ศักดิ์สิทธิ์แร่ทองค่ะผู้อำนวยการสำนักงานเขตนะคะได้กล่าวภายหลังจากที่ได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้ปกครองนะคะว่าเรื่องทั้งหมดตนเองเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเสมอภาคในส่วนตัวนั้นหลังจากที่ได้รับเรื่องและได้มีการสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นเลยและจากเรื่องดังกล่าวนั้นขั้นตอนต่อไปจะต้องตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงและปัญหาจะต้องถูกแก้ไขอย่างแน่นอนดังนั้นขอให้ทางผู้ปกครองได้สบายใจว่าการสอบข้อเท็จจริงนั้นต้องเป็นไปตามระเบียบแต่ทุกคนก่อนหน้านี้ก็ได้ข้อสรุปตรงกันแล้ว และล่าสุดค่ะเรื่องนี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะท่านผู้ชมคะเลขาธิการคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานเลขาธิการกพฐนะคะได้สั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยออกนอกพื้นที่แล้ว และยังได้กำชับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เร็วที่สุดนะคะโดยเบื้องต้นค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนใช้ดุลพินิจที่ไม่เหมาะสมนะคะท่ามกลางเหล่าคอมเมนต์ที่เข้ามาตำหนิผอ.นะคะก็ยังมีหลายคนค่ะท่านผู้ชมค่ะที่เห็นต่างแล้วก็มองว่าผอ.อาจจะทำถูกแล้วนะคะอาทิคอมเมนต์ที่บอกว่าเด็กก็กางร่ม8โมงเวลาเชิญธงชาติคือระเบียบปฏิบัติมันเป็นระเบียบการที่ต้องปฏิบัติสมัยผมเป็นนักเรียนก็ยังเคยเชิญธงชาติตามสายฝนแต่ก็จะมีอาจารย์คอยกางร่มให้มันผิดนักหรือไงครับน่ายินดีด้วยซ้ำไปนี่สมัยเราฝนตกก็ให้ตัวแทน2คนชายหญิงไปเชิญธงส่วนเพื่อนๆก็ยืนร้องเพลงชาติหน้าห้องก็กางร่มแบบนี้แหละก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร แล้วท่านผู้ชมล่ะคะคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้